เองจำข้าไว้ แผ่เมตตาสั้นๆพอเองจำข้าไว้ แผ่เมตตาสั้นๆพอ อย่าให้ชักช้า จะไม่ทันกิน จำคำข้าไว้ แผ่เมตตาสั้นๆ พอ อย่าชักช้า เองจำคำข้าไว้นะ แผ่เมตตาสั้นๆ อย่าชักช้า จะไม่ทันกิน ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง แผ่เมตตาสั้นๆพอ อย่าชักช้า จะไม่ทันกินค่ะ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องธรรมทานคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอโปรดทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณมากค่ะ วันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ เรื่องนี้มีโยมอุปัฏฐากของหลวงปู่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย มีเรื่องเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ในมุมที่บางคนอาจจะมองข้ามไป แต่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ จึงนำมาเล่าเพื่อประโยชน์หลายท่านได้ทราบกันค่ะ คือเรื่อง อานิสงส์ของภาวนา พระคาถาชื่อ บทพุทธังอนันตัง เป็นบทแผ่เมตตา ที่หลวงปู่ดู่ท่านสอนไว้ค่ะ บทเต็มๆคือ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ นั้นว่า ได้ใช้เป็นประจำค่ะ และก็สังเกตว่า คาถานี้ใช้ได้ผลดีมากๆค่ะ ดังเช่นหลายครั้งที่เคยได้พบเจอกับเหตุการณ์ ได้แก่ สุนัขดุๆจะมากัดเธอ เธอก็ตั้งจิตแผ่เมตตา โดยท่องว่า พุทธังอนันตัง เพียงเท่านั้นค่ะ สุนัขนั้นก็กลับกลายเป็นมิตร กระดิกหางให้เธอ และยังเล่าต่ออีกว่า หลวงปู่เคยกำชับเธอว่า เวลามีใคร มาขอส่วนบุญ จะมามัวว่าถึงบทกรวดน้ำใหญ่ อิมินาปุญญกรรมเมนะ ที่เป็นบทกรวดน้ำใหญ่นั้น มันก็จะไม่ทันกินนะ เพราะว่าบางดวงจิตเขามา มาขอส่วนบุญ เขามีเวลามาแค่ประเดี๋ยวเดียวสั้นๆเท่านั้นนะ และอันนี้ก็ยังไปสอดคล้องกับคำสอนของหลวงพ่อฤาษีหรือพระราชพรหมยานวัดท่าซุงอีกด้วยค่ะ คือที่ท่านก็พูดสอนไว้ทำนองเดียวกัน คือท่านสอนให้ตระหนักว่า บางครั้งดวงจิตวิญญาณเขาแอบหนีมา หรือขออนุญาตนายนิรยาบาลมาที่นี่ เพื่อมาโมทนาบุญจากญาติหรือคนที่สามารถจะสงเคราะห์เขาได้ค่ะ เพียงแค่เวลาชั่วระยะเวลาสั้นๆ สั้นมากๆประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นค่ะ หากแต่เรามัวแต่ตั้งท่าไล่ว่าถึงบทกรวดน้ำ ตั้งแต่ให้คุณพ่อให้คุณแม่ครูอาจารย์ ให้เทพที่ดูแล ให้พระอาทิตย์พระจันทร์ และให้ญาติมิตรศัตรู และอื่นๆอีกยาวกว่าจะครบนะ ก็พอดีหมดเวลาซะก่อนนะคะ แต่ดวงจิตวิญญาณ เขาก็ต้องกลับไปถูกจองจำ ชนิดที่กลับไปแบบมือเปล่านะ จึงเป็นที่น่าสงสารนะคะ ฉะนั้นเนื่องจากบทแผ่เมตตาแบบย่อสั้นบทนี้ คือบทพุทธังอนันตังนี้ หลวงปู่ท่านตั้งใจให้มันสั้น เพื่อให้มันทันกันกับเหตุการณ์จำเพาะหน้าค่ะ แต่เอาไว้เวลาเหตุการณ์ เมื่อเป็นเวลาปกติธรรมดาทั่วไป ไม่มีอะไรรีบด่วนกระทันหันนัก ไม่รีบเร่งด่วนอะไรนัก เราก็ค่อยว่า บทกรวดน้ำแบบปกติทั่วไปนั่นแหละดีแล้ว ตามที่เขานิยมใช้สวดกันหลังทำวัดนั้นล่ะ ก็จะดีๆมากอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อในกรณีที่มีเหตุการณ์รีบ เร่งด่วน จำเพาะหน้ากระทันหันอะไรนี้ ได้แก่เหตุการณ์เช่น ลูกศิษย์หลวงปู่บางคนเล่าว่า หากเมื่อมีพอได้กลิ่นสาบสาง ชนิดที่ว่า มักได้กลิ่นอยู่คนเดียว คนใกล้เคียงไม่ได้กลิ่นนั้นด้วย โดยไม่รู้สาเหตุ ก็ให้เรารีบ ตั้งจิตเจตนา ไปที่ต้นต้นทางแหล่งที่มาของกลิ่นนั้นนะ แล้วก็แผ่เมตตา ท่องว่า คาถาบทสั้นๆบทนี้แหละ คือ พุทธังอนันตัง ในทันทีเลยนะ จำไว้ เรียกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน จำไว้นะ ไม่เสียหลายอะไรนะ จะดีๆมากเลย จะปลอดภัยป้องกันภัย ในเวลา นี้แหละนะ ที่เรียกว่าแผ่เมตตา ในยามคับขันจำเพาะหน้า ต้องทำให้เร็วให้ไว ให้ทันกันกับเหตุการณ์อย่างนี้ และทั้งนี้ นอกจากวิญญาณเขาจะได้รับส่วนบุญโดยตรงและได้บุญโดยเร็วแล้ว ตัวเราเองผู้ท่องคาถาบทนี้ ก็จะคุ้นเคยกับการเจริญสติ ตั้งสติแบบชนิดที่ว่า ระลึกถึงพระได้เร็ว ชนิดอัตโนมัติ จนกลายเป็นนิสัยที่ดีของตัวเราเองได้อีกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะ สำหรับเรื่องของการกรวดน้ำ เป็นวิธีการที่เรานั้นทำให้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ หรืออุทิศให้กับเทวดาประจำตัวประจำกาย เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ซึ่งจะปฏิบัติหลังจากที่ทำบุญในโอกาสต่างๆ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ โดยวิธีการกรวดน้ำนั้น สามารถทำได้สองแบบคือ การกรวดน้ำแบบเปียกคือ ใช้น้ำเป็นสื่อ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ และอีกรูปแบบคือ การกรวดน้ำแบบแห้ง ซึ่งจะใช้วิธีการประนมมืออธิษฐานจิตค่ะ เพื่อระลึกถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ค่ะ ซึ่งสำหรับความเป็นมาของการกรวดน้ำนั้นนะคะ ว่ากันว่ามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะ เมื่อครั้งพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์แห่งแคว้นมคธ ซึ่งท่านได้ถวายเวฬุวันอุทยาน ถวายเพื่อเป็นวัดแห่งแรกของในพระพุทธศาสนาค่ะ ถวายแด่พระพุทธเจ้าให้เป็นที่วิหารที่ประทับค่ะ โดยในคืนหนึ่งนั้นนะคะ พระเจ้าพิมพิสารซึ่งได้ยินเสียงร้องอันโหยหวนน่าสะพรึงค่ะ ฉะนั้นในวันต่อมา ท่านจึงได้นำเรื่องดังกล่าว ไปกราบทูลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ และเมื่อนั้น พระพุทธองค์ท่านจึงทรงได้ไขข้อสงสัยว่า เสียงที่ได้ยินเมื่อคืนนั้นคือ เป็นเสียงของพระญาติในอดีตชาติอันไกลโพ้นโน้นของพระเจ้าพิมพิสารเองค่ะ ซึ่งไปบังเกิดเป็นเปรต จึงมาขอส่วนบุญ เนื่องด้วย พระเจ้าพิมพิสารทำบุญแล้ว แต่ยังไม่ได้อุทิศบุญส่งไปให้ค่ะ ฉะนั้นเมื่อเช้าวันต่อมา พระเจ้าพิมพิสารจึงได้อาราธนาพระพุทธเจ้า เพื่อไปรับประทานชั้นอาหารอีกครั้งค่ะ และได้อุทิศบุญกุศลดังกล่าวนั้น ด้วยวิธีการหลั่งทักษิโณทกค่ะ คือ โดยน้ำที่หลั่งในเวลาทำบุญเพื่ออุทิศให้แก่ผู้ล่วงลับ จึงทำให้ญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้รับบุญ ได้รับอาหาร ผ้าทิพย์ และมีร่างกายที่ผ่องใส ซึ่งในเรื่องนี้จึงได้กลายเป็นสิ่งที่ยึดถือ และปฏิบัติสืบทอดสืบต่อกันมา จนถึงในปัจจุบันวันนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ ส่วนในเรื่องของประโยชน์และอานิสงส์ของการแผ่เมตตาให้กับตนเอง และแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นมีดังนี้ค่ะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านทรงตรัสไว้ อยู่ในพระบาลีอังคุตนิกาย ว่าดังนี้ค่ะ คือผู้ที่แผ่เมตตาเป็นประจำ ย่อมได้รับอานิสงส์สิบเอ็ดประการมีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง หลับเป็นสุขคือ หลับสบายหลับสนิทค่ะ ข้อที่สอง ตื่นเป็นสุขคือ เมื่อตื่นขึ้นมาก็สบายตัวสบายใจ หายอ่อนเพลีย ไม่มีอาการง่วงติดต่ออีกค่ะ ข้อที่สาม ไม่ฝันร้ายคือ ไม่ฝันเห็นสิ่งเลวร้าย ทำให้สะดุ้งตื่นกลางคัน หรือไม่ฝันหวาดเสียวต่างๆค่ะ ข้อที่สี่ เป็นที่รักของคนทั่วไป คือ เป็นคนมีเสน่ห์ ไปที่ใดก็ปราศจากศัตรูผู้คิดร้าย แม้ผู้ไม่ชอบใจก็จะกลับมาชอบได้ค่ะ ข้อที่ห้า เป็นที่รักของอมนุษย์ทั่วไปค่ะ คือ แม้สัตว์ต่างๆก็รักผู้แผ่เมตตา คือ ไม่ขบกัดไม่ทำร้าย ทำให้ปลอดภัยจากเขี้ยวงาทุกๆชนิดค่ะ ข้อที่หก เทวดารักษาคุ้มครอง คือ จะเดินทางไปไหนมาไหน เทวดาจะคุ้มครอง ให้ความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาค่ะ จะไม่ประสบกับอุปัติภัยต่างๆ ทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศค่ะ ข้อที่เจ็ด ไฟศาสตรายาพิษ จะไม่แผ้วพานคือ สิ่งเหล่านี้จะทำอันตรายมิได้ จะปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ข้อที่แปด จิตเป็นสมาธิได้เร็วคือ ผู้แผ่เมตตาเป็นประจำ ถ้าจะทำสมาธิ จิตจะสงบนิ่งได้เร็วค่ะ หรือจะอ่านหนังสือจะทำงานอันใดก็ตาม จิตจะไม่ฟุ้งซ่าน ย่อมตั้งใจได้เร็ว ทำงานนั้นจะสำเร็จสมประสงค์ได้ค่ะ ข้อที่เก้า หน้าตาผิวพรรณจะผ่องใสค่ะ คือ ผู้มีเมตตาจิตเป็นประจำ หน้าตาและผิวพรรณจะมีน้ำมีนวลผ่องใส และมีเสน่ห์ ช่วยเรียกความสนใจจากผู้ที่พบเห็นได้ค่ะ ข้อที่สิบ ไม่หลงในเวลาขณะตาย คือ เวลาใกล้ตาย จะไม่หลงเพ้อละเมอ หรือโวยวายอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไม่ดิ้นทุรนทุรายใดๆ อันเป็นที่น่าเวทนาของผู้ที่พบเห็นค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด เมื่อไม่อาจบรรลุธรรมะชั้นสูง ก็ย่อมเข้าถึงชั้นพรหมโลก นั่นคือ ผู้มีเมตตาจิตแผ่เมตตาจิตเป็นประจำ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมะชั้นสูงขึ้นไปกว่านี้ ก็ย่อมจะได้ไปบังเกิดในพรหมโลก อันเป็นที่เกิดของผู้ได้ฌานค่ะ สาธุค่ะ เพราะฉะนั้น ทุกท่านค่ะ ดังจะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาแล้วนี้ ทุกท่านจะเห็นได้ว่า ผู้ที่ประสงค์จะเป็นที่รักเป็นที่นับถือของผู้อื่น หรือหวังความสุขความสงบความเยือกเย็นแห่งชีวิต และจิตใจนั้น ท่านทั้งหลายจึงควรได้แผ่เมตตาจิตกันเป็นประจำกันเถิดนะคะ สาธุกับทุกท่านค่ะ ท้ายนี้ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะทุกท่าน กราบสาธุค่ะ เรื่องนี้หวังเป็นประโยชน์กับตัวท่านและคนที่ท่านรักค่ะ ท้ายนี้ หากท่านใดร่วมกดไลค์กดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเผยแพร่เป็นวิทยาทานธรรมทานเป็นบุญกุศล ขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ไม่ขาดสายด้วยเทินนะคะ กราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้